สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง LAKID FARMSHOP นะครับวันนี้ผมก็พามาให้อาหารปลากันนะครับ นี่นะครับโอ้โห ปลาบ่อสิบสี่สิบห้านะครับตัวใหญ่มากเลยครับ กินอร่อยด้วยนะครับนี่บ่อสิบห้านะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ แปดขีดแล้วนะครับ น่าจะแซงบ่อเก้าแล้วครับ ปล่อยที่หลังแต่โตก่อนนะครับ ตั้งอาหารบ่อนี้ นี่นะครับ บ่อนี้ใหญ่กว่านะครับ น้ำเยอะมากครับปลาจะขึ้นตลิ่งอยู่แล้วครับ นี่นะครับ นะครับ ผมให้ดู นี่ครับ โอ้โห ดูการกินของเขานะครับ กินแบบดุเดือดมากครับ อือหือ ไม่ต้องสาดไกลเลยครับใกล้ๆเขาก็กินหมดครับ ปลาเยอะครับบ่อนี้ ตัวใหญ่มากเลยครับ ตอนนี้ ไซส์ที่ใกล้จะจับขายได้นะครับ ครับ กินดุมากครับ อ่าบ่อนี้นะครับมาต่อที่บ่อนี้นะครับ ดูนะครับโอ้โหการกินของเขานะครับ สุดยอดเลยครับ กินแบบดุเดือดมากนะครับ ก็บ่อละลูกแล้วนะครับ บ่อละยี่สิบโลนะครับ นะครับ กินดุเดือดมากครับ จะหมดแล้วนะครับมันครับ ต่อที่บ่อนี้นะครับ นี่ครับ กินเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้เขาก็จะเริ่มอิ่มบ้างนะครับ เหลืออีกประมาณเจ็ดกิโลนะครับ นะครับ ดูนะครับ อาหารที่ใช้ก็เป็นอาหารอามิน่า สี่สามสองนะของเบทาโกนะครับ อาหารปลาดุกขนาดกลางนะครับ วันนี้ถือว่าหมดเร็วนะครับ มีปลาดุกด้วยนะครับนี่ ดูนะครับ มีปลาดุกด้วยนะครับ โอ้ปลาดุกเต็มเลยครับ ดูปลาดุกครับ โอ้โห ตัวใหญ่แล้วนะครับนี่ กินอาหารจนตัวใหญ่แล้ว ก็เป็นปลาดุกด้านนะครับ ก็เนื้อจะไม่ค่อยอร่อยเท่ากับปลาดุกที่กุยนะครับ ครับ โอ้ ตอนนี้น่าจะค่อยๆอิ่มแล้วนะครับ อาหารเริ่มเข้าตะฝั่งแล้วนะครับ เหลืออยู่หน่อยนึงนะครับ เราก็ต้องรอให้เขากินให้หมดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง LAKID FARMSHOP ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ขอบคุณครับ